สยามงานเข้าเต็มๆ เพลง สิบสอง ติดติดลิขสิทธิ์ทางค่ายดัง เพลง สิบสอง เล่นงานแล้ว ล่าสุดจ๊ะ พงษ์ณี ออกมาเปิดเผยกับทางทีมข่าวว่าเธอเพิ่งกลับว่าเพลงนี้ทางแกรมมี่มีเป็นเจ้าของ ลิขสิทธิ์ที่เพลงส่วน ส่วนตัวเพิ่งกลับวันที่เองวันนี้เอง ตอนนี้ต้องรอคุยกับทางผู้ใหญ่อีกทีว่าจะยังไงต่อไป ยินยินยินดีหากจะมีการตรวจสอบเพลงที่ได้ร้องลงในยูทูบไปแล้วแต่และหากหากจะมีการเรียก ค่าลิขสิทธิ์ย้อนหลังเธอก็ยินดี